ถ่ายยังนี่ ถ่ายลง ยูทูบ ถ่ายยังนี่
ถ่ายซื่อๆนี่แหละ
เฮ้ยกินข้าวก็ถ่ายนะ อ่าครับตอนนี้อย่างไรครับวันนี้อยู่กับช่อง
แปลด
แปรดนะวันนี้ก็จะมาอะไรครับ
ไปสารสี
ปัดสีนะครับนี่ วันนี้นะครับก็รอชมนะครับ นี่นะครับรอชมนะครับรอชมก็จะเป็นอย่างไรก็กดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะโอ้ยถ้าอย่าง กดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับไปดูกันเลยครับไปไปเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูนะครับไปไป โอเคนะครับผมอยู่กับผมช่องแปรดนะครับวันนี้ก็ได้ เสร็จที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสุดล้อใช่ไหมครับ
ครับ
ก็น่าจะประมาณเท่าไหร่มาดูกันนะครับ นี่นะครับโอ้โห ประเมินราคาก็เท่าไหร่วะรวมทั้งหมดนะก็จะห้าร้อยห้าสิบนะโอ้โหเสื้อนะครับนี่ ใกล้ๆครับ ผมก็จะได้ใส่ บูทใส่อะไรเรียบร้อยเลยนะครับนี่ ใส่ลูกปืนนะครับรวม ประมาณห้าร้อยห้าสิบนะประมาณนี้นะครับแพงไหมครับโอ้โหเราจะมาใส่ลองใส่กันเลยครับดูนะครับเเนี่ยเฮ้ย เนาะ
เออ บ่ยินก็ไปนั่นแหละ
จะไปยายและบะหมี่นะครับโอ้โหจังวันนี้ใส่แล้วครับ ร้อยครับ โอ้โหสนิมมากนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็เบิ้งแม่ถ่ายสั่งนะ
เก็เราก็โอ้ย
โอ้ยคนถ่ายก็บ่เป็น
แต่ของจำเป็นนะ
อัดอันนี้ไหมสอนฮะ ใส่ไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ของมันนะครับก็ อ่าโอเคนะครับ นี่นะครับดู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 ทรงนะแม่ เดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่าย นี่ดูนี้ ยังไม่ส่วนประกอบนะ
นี่
ยังไม่เป็นส่วนประกอบนะครับนี่ก็ใส่ดูกันนะครับเป็นไงครับ นี่ก็น่าจะสารดกปั๊มนะครับนี่ก็จะสวยมีเสน่ห์ว่ะ
อะไรอยู่
นี่นี่แต่เฮลเซอร์เป็นไงครับทรง
สวยจัด
เออเป็นเข้าไปเบิ่งนะแม่โอ้ย
อย่างอ้อมอย่างอ้อม แต่กองจำเป็น
สำหรับยางก็น่าจะเป็นอะไรวะสี่ห้าเก้าทับเก้าสิบนะครับโอ้โหเป็นขอบหนึ่งจุดสองนะครับ ของมันใส่นะครับมาต่อมาข้างหลังนะครับ
ขอบหลัง
ขอบหลังนี่อะไรวะ
หนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดสอง ยางเท่าไหร่วะลืมเลย
สี่
เป็นห้าทับเก้าสิบใช่ไหม ใช่ไหมวะนี่น่าจะใส่ใส่แล้วตอดมันแหละ ครับมันจะใส่กันเลยครับ เบิ่งแม่มันใส่ จะล้มเสือเฮ้ยเนาะ โอ้ยเป็ดออกมาแล้วเดี๋ยว ทางรถฮัสก่อนได้ กิบมันเลยจ้ะ
เนิ่ม
ไปเลยไปเลย อ่าเรียบร้อยนะครับใส่ไปแล้วใส่คนง่ายนะครับ เออเออ
เป็ดเป็ด
โอ้ยอันยืดอะไรวะ โอ้ยนะครับดูกันเลย ไปครับทรงมันได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม อะไรครับจังหวะนี้ก็ อยู่ครับเสือโอ้ยนะ ดูดูดูก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ชม ดูเลยแหละ เออห้าเรียบร้อย
ทรงมึงทรง
ชมดู
โอ้ย
เออขนาด
จับแมวแล้วนี่สิ
จะไปบ้างครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้ เดี๋ยว โอ้โหไปดูกันนะครับเสร็จบอกก็ เอ้าเบิ่งดูเบิ่งให้เป็นบุญตานะครับพี่น้อง โอ้โหเป็นยังไงครับ
น้ำดีไม่เห็นได้ไหมน้อง
<laughs> อันนั้นเหรอ
โอ้ดูทรงข้างหลังนะครับ
ดีดี เอานะดูกันนะครับเป็นไงผมว่า
ดูทรงข้างหน้าก่อน โอ้ยสวย โอ้
ดีนี่
เดนี่เดนี่
โอ้เป็นนี้เนาะสาว เดี๋ยวครับรอติดตามว่ามันจะขับได้หรือเปล่า
ระวังเครื่องก็น่าจะรอกว่านี้นะครับ
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับมาดูกันนะครับ ใส่หรือบ่ทดสอบหรือบ่เนี่ย
ทดสอบดู
จับดูจับดู รู้ครับ
จับไปอี
ใจ โอ้โหประมาณนี้นะครับใช่ไหมครับ เจ็ดเครื่องนะครับ โอ้โหประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ใช่ไหมครับ อืมสวยมากครับนี่ ก็ติดตามเราชมนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ในจังหวะนี้นะครับก็ รวมก็เท่าไรแล้วว่านี่
โอ้ย หลายเลยนะ
พวกสุดล้อพวกดุมก็น่าจะประมาณ ห้าร้อยแล้วครับค่าสารค่าอะไรอีกค่า บูทค่าสเตอร์อีกก็ห้าร้อยไปเป็นหนึ่งพันแล้วนะครับ โซ่นี่ก็สามร้อยเท่าไหร่วะสามร้อยนี่ละ สามสี่ร้อยนี่ละพันสาม แล้วก็เครื่องอีก
พันแปดฮะ
พันแปดพันสามบวกพันแปดเท่าไหร่วะ
โอ้ย
พันสามบวกพันแปดพัน
สองสามพันเลย
สองพันแปด สามพันสองป้อเป็นไงวะประมาณสามพันนี่แหละ โอ้โหนะครับเผื่อซื้อคาร์ดซื้ออะไรอีกใช่ไหมครับนี่
เป็นลายแล้วนะ
โอ้เงินก็ไม่ได้ปานนั้นนะเฮ้ยก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้ผมได้พัฒนาต่อไปนะนี่โอ้ย